มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุณกายถูกรางวัล สี่สิบสอง ล้าน เผยที่มาเลขความรวยใกล้ตัวมากค่ะ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณน็อตกองสลากพลัสนะคะ เดินทางไปมอบรางวัลให้กับคุณกายผู้ถูกรางวัลที่หนึ่ง สี่สิบสอง ล้านบาทที่แคมป์คนงานจังหวัดสมุทรสาครซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยผู้คนที่มายืนต้อนรับ โดยคุณกายนะคะได้ทำงานที่แคมป์ก่อสร้างมานานหลายปี โดยบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดแพร่ ซึ่งหลังถูกรางวัลที่หนึ่ง พ่อแม่คุณกายรู้ข่าวต่างก็ดีใจมาก แต่ก็ยังไม่กลับบ้าน คงจะอยู่ที่แคมป์อีกสักพักค่ะโดยคุณกายเล่าว่าได้เลขมาจากเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คันเก่า ตามซื้อเลขมอเตอร์ไซค์คันเก่ามาตลอด งวดนี้ซื้อกับกองสลากพลัสแค่เก้าใบถูกรางวัลที่หนึ่ง เลขชุดเจ็ดใบ ชอบซื้อเว็บของกองสลากพลัส เพราะว่าจ่ายเต็ม เห็นแจ้งเตือนขึ้นว่าคุณถูกรางวัลแต่ยังไม่มั่นใจตัวเอง จน ซี อี โอ น็อตโทรมาบอกว่าคุณถูกรางวัลที่หนึ่งคุณกายผู้ถูกรางวัล สี่สิบสอง ล้าน เผยที่มาเลขความรวยใกล้ตัวมากค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ